ดีค่ะคุณหมอเสงถ้าเกิดว่าคนที่ตั้งครรภ์อยู่เนี่ยสามารถทานโคยูวันได้ไหมคะ
อ๋อให้ประโยชน์มากครับ คุณกินแล้วนะฮะคลอดแล้วค่อยใหม่ๆสัก2-3 วันคุณก็จะแข็งแรงเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าคุณกินโคยูวันน่ะเมื่อคลอดแล้วก็กินต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะค่อยหยุด แล้วลูกคุณน่ะจะออกมานะหนึ่งนะแข็งแรงมาก
ค่ะ
สองผิวจะขาว
ค่ะ
สามเกิดมาจะไม่มีลูกโรคภูมิแพ้
ค่ะ
เพราะเด็กสมัยเนี้ยเกิดมาแล้วมักจะน้ำมูกไหลนะเดี๋ยวตัวร้องเดี๋ยวเป็นไข้
ค่ะ
ถ้าคุณแม่คนไหนที่กินโคยูวันนะกินจนคลอดนะครับ
ค่ะ
เด็กแข็งแรงแม่แข็งแรงแล้ว ก็ฉลาดมากเรียนหนังสือเก่งนะ
ค่ะ
จำคำพูดไว้นะครับเรียนหนังสือเก่งแต่ดื้อต้องยอมรับนะเด็กกินโคยูวันเนี่ยจะดื้อมาก
คือฉลาดด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะทานเช้าเย็นวันละเท่าไหร่คะ
ครั้งเช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ดพอ
ค่ะคุณหมอ
นะครับ